กราบเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพครับ ผมขอขอบคุณ ท่านประธานที่กรุณาบรรจุระเบียบวาระนี้เข้ามาพิจารณาในวันนี้นะครับ เอ่อขอผมขอแสดงความเห็น เห็นด้วยกับกฎหมายที่วุฒิสภาได้แก้ไข ซึ่งรวมแล้วมีการแก้ไขอยู่สองมาตรานะครับ ประเด็นแรกก็คือที่เห็นด้วยก็คือว่า วุฒิสภาไม่ได้แก้ไขในหลักการนะครับของกฎหมายฉบับนี้กฎหมายฉบับนี้หลักการก็ยังคงเดิมคือคืนอำนาจกสจ หรือจังหวัดคืนอำนาจการบริหารงานบุคคล ตามมาตรา ห้าสิบสาม วงเล็บ สาม และ สี่ ให้กับเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งเป็นการกระจายอำนาจตามเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้ ประการที่สองวุฒิสภาได้แก้ไขในมาตราเจ็ดนะครับเกี่ยวกับ การปฏิบัติหน้าที่ของอกคสนะครับซึ่งเป็นองค์กรเป็นคณะอนุกรรมการ ในระดับเขตพื้นที่ที่มีหน้าที่ รับผิดชอบเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลที่รับคืนมาจากกสจนะครับโดย ให้ มีการเพิ่มเติมในวรรคท้ายของมาตราเจ็ดว่า การปฏิบัติหน้าที่ของอกคสเขตพื้นที่ทั้งประถมและมัธยมนั้น จะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเป็นธรรมมีธรรมาภิบาลแล้วก็ห้ามเห็นประโยชน์ส่วนตนแล้วก็ผู้ที่มีผลประโยชน์ ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งทางตรงหรือทางอ้อม ก็จะได้รับโทษ ทางวินัยมีมีโทษผิดวินัยอย่างร้ายแรงซึ่ง ประโยคที่เพิ่มเข้ามานั้นก็ มีอยู่แล้วความจริงมีอยู่แล้วในพรบระเบียบบริหารพรบครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับนะตามมาตรา ยี่สิบเก้า นะครับแต่ว่าวุฒิสภาได้เขียนเพิ่มเติมมาผมเข้าใจว่า วุฒิสภาได้พิจารณาถึงองค์ประกอบ ข้อสังเกตของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ในข้อสามที่ว่า อคคสจะต้อง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็มีกลไกในการกำกับดูแลนะครับทางวุฒิสภาจึงได้ ให้ เพิ่มข้อความนี้เข้ามาเป็นการเตือนสติ และการทำงานของอคสเพื่อไม่ให้มีการผิดพลาดเหมือนกับที่ในอดีตที่มีการอ้างอยู่บ่อยๆว่าอคคสนั้นปฏิบัติหน้าที่อาจจะคลางแคลงสงสัยนะครับ อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติตามข้อสังเกตของสภาผู้แทนราษฎรนะครับในมาตราเจ็ดทางวุฒิสภา ได้เพิ่มเข้ามาผมก็มีความเห็นด้วยนะครับกับที่เพิ่มเข้ามา อีกประเด็นหนึ่งที่ วุฒิสภาได้แก้ไขเพิ่มเติมคือมาตราเก้า ซึ่งเป็น เรื่องขององค์ประกอบนะครับ เกี่ยวกับองค์ประกอบของอคคสนั้นมีบทบาทสำคัญในเขตพื้นที่เพราะว่าได้รับมอบอำนาจจากกระทรวงศึกษาในเรื่องของการบริหารงานบุคคลนะครับ องค์องค์ประกอบของอคสเดิมก็จะ มีผู้แทนกระทรวงคือครุสภาแล้วก็กคสนะครับเป็นผู้แทนกระทรวงสองท่านเป็นผู้ทรงทรงคุณวุฒิสี่ท่านในผู้ทรงคุณวุฒิสี่ท่านนี้จะได้รับเป็นคัดเลือกเป็นประธานในคณะอนุกรรมการของอคคสนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี ผู้แทนครูและบุคลากรทางการศึกษาในพื้นที่ นะครับอีกสามท่าน รวมทั้งผู้อำนวยการเขตก็รวมแล้วมีสิบเอ็ดท่านด้วยกันนะครับ ทางวุฒิสภาได้เพิ่มอีกสองตำแหน่งนะครับ คือผู้แทนของกสจนะครับซึ่งเป็นผู้แทนของระดับจังหวัดเนี่ยเข้ามาเป็นอนุกรรมการอีกหนึ่งท่าน แล้วก็อีกหนึ่งท่านนั้นก็เป็นเรื่องของ ผู้ผู้แทนจากนายอำเภอหรือผู้แทนนะครับสำหรับในกทมก็เป็นผู้อำนวยการเขตหรือผู้แทนนะครับก็รวมแล้วเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสองท่าน ผมขอกราบเรียนท่านประธานว่า องค์ประกอบนั้นที่วุฒิสภาได้เพิ่มเข้ามานั้นก็เป็นไปตามสอดคล้องกับข้อสังเกตของสภาผู้แทนราษฎรข้อสองและข้อสี่นะครับที่บอกว่าให้ คำนึงถึงสัดส่วน ให้เพิ่มขึ้นเพื่ออำนวยความเป็นธรรมแล้วก็สัดส่วนที่เพิ่มขึ้นมานั้นก็ให้พิจารณาจากองค์กรอื่นนะครับเป็นการประสานงานกันในระหว่างเขตพื้นที่เพื่อประโยชน์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เขากฎ ข้อสังเกตนั้นก็ได้เพิ่มเติมในคำพูดที่ว่าให้พิจารณาจากองค์กรอื่นนะครับซึ่งผมก็เข้าใจว่าองค์กรอื่นนั้นก็หมายถึงองค์กรใดองค์กรหนึ่งก็ได้ที่อยู่ในเขตพื้นที่นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในในการพิจารณาเพื่อให้ความเป็นธรรมในการแต่งตั้งโยกย้ายการให้ความดีความชอบการลงโทษทางวินัยแล้วก็เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลในภาพรวมนะครับซึ่งเป็นประโยชน์แล้วก็สอดคล้องกับข้อสังเกตที่สภาผู้แทนราษฎรได้ได้ให้ไว้ นะครับอันนี้ทาง ผมจึงเห็นด้วยกับที่ วุฒิสภาได้แก้ไขเพิ่มเติมอยู่สองประเด็นดังกล่าวครับ ประการแรกที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่กังวลของท่านเพื่อนสมาชิกนะครับที่บอกว่า วุฒิสภาได้เขียนว่าการแต่งตั้งที่เพิ่มเข้ามานั้นเนี่ยใช้คำว่าอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับเกรงว่าผู้แทนจากนายอำเภอหรือผู้แทนเนี่ยจะตั้งหลายนายอำเภอ นะครับหรือผู้แทนจากกสจ อย่างน้อยหนึ่งคนก็จะจะตั้งมาหลายหลายตำแหน่งในกสจ อันนี้ก็ไม่น่าเป็นกังวลนะครับเพราะว่า ในมาตราเก้านั้นได้เขียนไว้ชัดเจนว่าจำนวนหรือ องค์ประกอบ บุคคลที่มาเป็นคณะอกคสนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องพ้นตำแหน่งการวาระในการดำรงตำแหน่ง การปฏิบัติหน้าที่อำนาจหน้าที่นั้นให้อยู่ที่กคสเป็นคนกำหนดนะครับหลักเกณฑ์และวิธีการได้มาแล้วก็การกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการได้มาซึ่งอนุกรรมการอคสนั้นก็กำหนดไว้ ว่าต้องให้ได้มาภายในเก้าสิบวันหลังจากที่พรบนี้ประกาศใช้นะครับก็ก็ถือว่าได้ว่ามี มีการกำหนดไว้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับเพราะว่า ตามพรบครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นก็ มี กำหนดไอ้ตำแหน่งแล้วก็กรรมการอคคสไว้แต่ว่า โดยถูกยกเลิกไปนะครับอคคสถูกยกเลิกไปโดยคำสั่งคสชที่ สิบทับห้าเก้า นะครับ มาตราเก้านี้จึงเอา คณะอนุกรรมการอคคส กลับคืนมาให้เขตพื้นที่เพื่อจะปฏิบัติหน้าที่หลังจากที่กฎหมายนี้ได้ประกาศใช้บังคับภายในเก้าสิบวันครับกับผมจึงเห็นด้วยกับการแก้ไขของวุฒิสภาครับผมขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณ